โอ้โอ้โอ้ปลาปลา มาครับ มาเอาปลากับคุณแม่เนาะนี่คุณแม่กำลังเอาปลานะครับ
คุณแม่กำลังเอาปลากำลังจับปลา
โอ้ โอ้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 
โอ้กลุกกลุกอยู่
โอ้ ปลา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 
ล่วงยามันเนาะ
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ปลา โอ้ไม่เอาไม่
ไอ้มึงนี่ เฮ้ยเอาสั่งมาเฮ้ย
ปลาตัวใหญ่ๆ
โอ้ยกูละปวดหัวกับยายมึงเลย อย่าไปจับยายปลาดุกได้นั่นน่ะมีแต่ปลาดุก
นี่นี่ก็ไม่เป็นปลาดุก อยู่ในลูกนี่
ข้านเอาละปลาเค็งนะโอ้
ไปทางใด
โอ้อันนี้จะเป็นปลา โอ้ปลาเสื่อมก็มีสบนี่
มี
โอ้ปลาเสื่อมก็มี
มีปลา มีหอย
มีปลามีหอยนะครับ
มีกุ้ง
นี่ อันนี้ปลาอย่างนี้ขาวๆนี่
ปลาตะมน
อ๋อ
ปลามน
อันนี้จะเป็นปลาตรามนนะครับนี่
ปลาตามน
อันนี้ปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่
นี่ปลาใหญ่นะครับ
ปลาซ่อนปลาดุก
มั่นเนาะเจ้าก็ได้ <laughs> โบพักโบพ่อนเลยโบได้ไปปุยาแล้วบ่
บ่อยก็เลี้ยวแล้วพี่น้อง <laughs> ปุ๊เลี้ยวแล้วไง
<laughs> เก็บไว้แล้วก็ปุต่อเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้หอย
โอ้เดี๋ยวนี้
หอยได้อายเอ้ย
จะเป็นร้อยยานะครับเสร็จจากร้อยยาก็
เออหอย เออ
มาหาจกปลา
หอยยาเสร็จแล้วก็มาจกปลา
มาเบ้อสลิงนะ
เอาเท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  โอ้
โอ้ออกแล้ว
ดองออกไปแล้วครับมันดองออกแล้วมันดอกออกแล้ว
จะลั่นแล้วไหม เออเออ
โอ้โหเต็มหน้าเต็มตา ลงทุนมากนะครับเต็มหน้าเต็มตาเลยได้นี่
หน้าเต็มตาหมดเลยบอก
โอ้ ลงทุนแบบเต็มหน้าเต็มตา มีปลาเข็งนะครับผมปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ปลาข้อ ปลาดุกนี่ ปลาข้อปลาช่อนปลาดุก โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง อ้าว ออกแล้วปลาก็ได้ ยาย
ฮะ
มีอย่างแน่ในนี่นะ
มีหอย
มีหอยนะครับโอ้ยอันนี้หอยอย่างแน่แบะ
หอยเชอรี่ก็หอยขม
หอยเซอรี่ก็เอาบ่
เอาเก็บเอาเลย
บ่มีบ่นี่ ปลาซิวน้อยนะครับหนุ่มๆปลาซิวน้อย เอาอีเบะเอาลงไป ระวังเด้อเหยียบหอยเด้อ
ยันได้เย็บปลาดุก
มีความเกือบ
เ
เพื่อนก็บ่ได้ใส่
คือบุดบ่มีคือบุดบ่มี
เกือบบูดเพื่อกับบ่ใส่นะครับคุณแม่
บ่มีเออบ่ได้ใส่ละ
หรือว่าอีเบะ ได้เสมอ ปลาดุกน้อยใหญ่นะ
นี่ไงปลาเข็ง
โอ้ ปลาดุกนะครับปลาดุก กับปลาเข็ง ทางนี้ก็จะเป็นปลาซิวนะครับนี่
ปลาซิว
ปลาซิวกำลังเก็บเลย
ปลาซิว กำลังงม
คุณแม่ก็
กำลังจับเอา
<laughs> จับเป็นจับนะครับ กับบริเจ็บฮอตแอวเลยเนาะอีเบะเนาะ
บ่เจ็บได้
อีเบะ
อยากเจ็บเอวแล้ว
เราซีหนุ่มไปหน้า
แม่นบ่
<laughs> แม่นอีเบะจะหนุ่มไปหน้านะครับนี่
ว้า ขนมมันนุ่มไปนะ คือบ่ได้เห็นลุงไปจะเถอะ
เบียนะ AI มาละ AI มาแล้ว AI มาแล้ว
เอาปลาเอาปลา
ปลาไหนปลาไหนบ่
มาเด้อปลาเด้อ จะมาทำคอนเทนต์ทำป่าเนาะ
แม่นมาทำคอนเทนต์เอาปลาเด้อมื้อนี้
โอ้ เพื่อให้เราเลือกเอา
เอามาเลอะตะเฮินหุ่นบ่นี่
เออ
โอ้โอ้
โอ้ย
ออกมาแล้วออก
งมถือปลาดุกได้อีเบ้เอ้ยน่ะ
เหมือนแล้วบ่
ป่าบริน้อยสิหมดยังไง
นี่มันอยู่ในลูกมันนี่
ไม้ตัวนั้นก็ยังมีอยู่
มันได้หมดได้
ก็เคาะขี้เหงื่ออ้อเลยเนาะอันนั้นก็ได้
กับมันเอาสวิงมารัดแล้วก็จกใส่สวิงเลยเนาะ
แม่
นี่ป่านี่นี่
บ่อยากเล่นบ่อยากเล่นแฮง
ป่าตะมุน เอาสวิงรัดแล้วก็จกใส่สวิง
เตียว ได้แต่น้องสิวนี่เหรอ
มันดีขี้ตมหมดละป่านะ
นี่ที่จมเนาะ นี่เอามาสวิงมา
เอากวาดเอา
ได้บุกเลย ยายแล้วจะเก่งเลยนะ
บ่
ที่ปะไม่เถอะ
AI ลงมางมปลา AI
นี่มันอยู่ในหลืบโขน
เอามา
ปลาซิวกับปลาตะมน บ่แม่นปลาดุกได้
ปลาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ยิ่งน้ำมันแห้งแล้วปลาไว้ถึงเอามาได้แล้วปลามันแห้ง
ค่อย AI ก็ไม่มาสักที
เจ้าก็บอกเอาน้ำออกก่อน
ยันเพิ่นอยากได้
โอ้
ยันเพิ่นอยากได้ไปใส่เอาอยู่บ่น้ำ
ไอ้นี่เอาไม่ปลา
บ่หลายดอกกันเนาะ
เอาปลาเด้อแหละเอาปลาเด้อ
เออเนาะฮันแล้วนะ
เหยียบ มันกวนไหมอันซิ ลงลืมมั้ย
มันลอยเอาแล้วนั่นนะ โอ้
มาหาเอา มาหาเอาสิ ทานเดไปนะ เอาอ่อนเสียเลย
นั่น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 หูทั้งเตอนี่นี่นี่ทั้งหูทั้งเตอนี่นะ ป่ามันติดอยู่
เอ้าให้แม่ไปยังวะ นี่บ่เห็นบ่นี่ กูจะละลมนี่ เหรอ เหรอ หอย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 
เมื่อรับตูดยังไง
นี่ทั้งที่ดินที่หอยแล้วนี่
หมดเลยดิ
แง่ครับเจ้า
มันบ่ปลาดุก ปลาดุก
อุ้ยมีแต่ปลาดุกเลย ไม่กล้าจับ
ป้าบุกลูกมาสูบแม่ชิโลให้ลงไปเก็บ
ลงมาสิน้อยนาง
ให้แม่ลงหรือว่าให้แม่พาลง เดี๋ยวอยากลงไป
บ่ยอมออก
เอาบุออกก็บุเอาละ
เอาเสื้อน้ำเดี๋ยวออนเลย
มีแต่ลูกมัน
หอยเมดเท่านี้บริเก็บก่อนหน้านั้นแล้ว หอยเจ้านะ
อีเบะเก็บเด้นะก็มีอยู่อีเบะเก็บแล้ว
นี่ตัวนี้ ไหนวะออกได้ไหนวะ
ต้องเคาะต้องเคาะ ต้องดึงออก
โอ้ ไอ้ ว้าว ปลา ปลาขาว
โอ้ ปลาอย่างนะปลาคอ ปลาไม่ใช่
ปลาตัวใหญ่ เอาเอาเอาเป็นยังวะ
เอากู
อีเบะก็สิลงมาซอยแล้วบัดนี้
มันนานแล้ว
<laughs> มันนานแล้วนะครับ มันนานแล้ว
เอาสวิงนะ
เอาได้ไหมสวิงเนี่ยซ่อนปั๊บโหลด
ตักตักตัก
บ่ลงไอ้ เบิ่งยายปิขึ้นไปนู่นเจ้านะ
เอาเลยเอาเลย
มันก็จะลงมาสวย
คนนี้จับเป็นจับอยู่
อ่ะลงซ้ำ
โอ้ได้เยอะครับได้เยอะรอบนี้
ยายายนะยายาลูกยา พอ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  ไม่ต้องจับมันลูก เอาเอาเอา เป็นยังวะ
อีเบะก็สิลงมาซอยแล้วบัดนี้
มันนานแล้ว
<laughs> มันนานแล้วนะครับ มันนานแล้ว
เอาสวิงนะ
เอาได้ไหมสวิงเนี่ยซ่อนปั๊บโหลด
บ่ลงไอ้ เบิ่งยายปิขึ้นไปนู่นเจ้านะ
เอาเลยเอาเลย
มันก็จะลงมาสวย
คนนี้จับเป็นจับอยู่
อ่ะลงซ้ำ
จับลูกจับ
โอ้ได้เยอะครับได้เยอะรอบนี้
ยายายนะยายาลูกยา พอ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  ไม่ต้องจับมันลูก
ปลาอะไรเนี่ย ไม่ใช่
นะ
ลงไปสงสารเท่านี้
ถ้าที่ดูดนะต้องไปดูดเอาปลาโดยเฉพาะ
บ่จับแล้วเบะปืน
เมื่อใดดูจังบ่บ่
กำเอากำเอาพวก
พวกกำเอาแม่
กำมีแต่ปลาดุกมันนะ กำเลยเลย
อย่าจับอีนะ มันก็สายหมด
ปลากระเดิดหลายเนาะ มีแต่ปลากระเดิด
เอามือนั้นมาจ่อป่าย ดิกมาแล้วก็ส่งออกมา หมาเด้งไหลมันหลุด หลุดที่
แบบนี้ เย้ เดี๋ยวปลาจับ
ไงมาจับไว้ในป่านี่
อ๋อเราไม่ไป โอ้ย คู่ยักษ์คู่ตัวนี้ก็มันฆ่าอันนี้ฆ่าปลา
เดี๋ยวถุงเหนียงเสร็จเลยเฮ้ย
โอ้กลุกกลุกอยู่
โอ้โห ปลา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 
ลงอย่าง
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ปลา โอ้อันนี้ไม่อันนี้ไม่
ปลาเข็ง
โอ้ปลาดุกนะครับปลาดุก ปลาดุกกับปลาเข็ง ทางนี้ก็จะเป็นปลาซิวนะครับนี่
ปลา
ปลาซิวกำลังเก็บเลย
กำลังงอม
คุณแม่ก็
กำลังจับเอา
<laughs> จับเป็นจับนะครับ กับบริเจ็บฮอตแอวเลยเนาะอีเบะเนาะ
บ่เจ็บแล้ว
อีเบะเรา
เดี๋ยวเนี่ย
อีเบะเราซีหนุ่มไปนะ <laughs>